กดติดตามให้ด้วยนะครับ
อุเดตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตวิหาริมุนิวสังเยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา
อิมังโสปาริตังคัตตวา
โมโรจรติเอสนา อาเปตยัญจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตวิหาริมุรติง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังสุปริตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเดตยัญจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตวิหาริมุนิวสัง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา
อิมังโสปาริตังคัตตวา
โมโรจรติเอสนา อาเปตยัญจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตวิหาริมุรติง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตถุพุทธานังนามัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังสุปริตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเดตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตวิหาริมุนิวสัง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา
อิมังโสปาริตังกัตตวา
โมโรจรติเอสนา อาเปตยัญจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตาวิหาริมุรติง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตถุพุทธานังนามัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังสุปริตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเดตยัญจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตวิหาริมุนิวสัง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตถุพุทธานังนามัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา
อิมังโสปาริตังกัตตวา
โมโรจรติเอสนา อาเปตยัญจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตวิหาริมุรติง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังสุปริตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเดตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตาวิหาริมุนิวสัง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา
อิมังโสปาริตังกัตตวา
โมโรจรติเอสนา อาเปตยัญจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตาวิหาริมุรติง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังสุปริตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเดตยัญจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตาวิหาริมุนิวสัง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา
อิมังโสปาริตังกัตตวา
โมโรจรติเอสนา อาเปตยัญจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตาวิหาริมุรติง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังสุปริตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเดตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตวิหาริมุนิวสัง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมติจะมังปาลยันโต นามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา
อิมังโสปริตังกัตตวา
โมโรจรติเอสนา อาเปตยัญจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตาวิหาริมุรติง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังสุปริตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเดตยัญจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตวิหาริมุนิวสัง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา
อิมังโสปริตังกัตตวา
โมโรจรติเอสนา อาเปตยัญจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายชคุตวิหาริมุรติง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตถุพุทธานังนามัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังสุปริตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเดตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปัทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปัทวิปภาสัง ตายชคุตาวิหาริมุนิวสัง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา
อิมังโสปาริตังกัตตวา
โมโรจรติเอสนา อาเปตยัญจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนปัทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปัทวิปภาสัง ตายชคุตาวิหาริมุรติง เยพระมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันโต นามัตถุพุทธานังนามัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังสุปริตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยิติ
ขอบพระคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามนะครับ